สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง สบายดีเสาร์มื้อสุดท้ายในเวียงใน <laughs> ในปากเซเนาะพี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี้ได้ไปส่งพระอาจารย์พร้อมลูกทัวร์เนาะกลับฝั่งไทยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ทิพย์ก็สิได้เดินทางกลับสะหวันนะเขตเนาะ แต่ว่าตอนนี้หั้นยังพาแม่มาเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ พอดีลงมาปากเซแล้วอันลมกันเรื่องพาสปอร์ตแล้วตันก็เลยว่าเฮ็ดนำตันเลยเนาะ เพราะว่าตันก็รับเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์พอดีเนาะก็พาแม่มาที่บ่อนเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะกำลังหางเอกสารแล้วก็เตรียมข้อมูลอยู่ ตอนนี้บ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นเวลาจักนาทีแล้วไอ้แก้ว
เก้าโมงสิบเอ็ดนาที
โอ้เก้าโมงครึ่งแล้ววันนี้เก้าโมงปลายเนาะ
เก้าสิบแล้วนะจัง
พอดีมื้อนี้ตื่นสายเนาะพี่น้องถ้ามื้อตื่นเช้ามื้อมื้อเช้านี้ก็เลยแบบว่า ตื่นสายเนาะตื่นสายแล้วก็พอดี ตันมาหาตอนแปดโมงแล้วก็ออกมานี่เลยเนาะก็เลยบ่ทันได้กินข้าวยังบ่ทันได้แล้วเวียกจักหน่อยออกไปจึงสิไปเช้ากินข้าวแล้วก็ แม่ไปอันน่ะ ไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ เป็นได้แก้วการเดินทางในครั้งนี้
ดีใจได้เมื่อบ้าน
ดีใจได้เมื่อบานแทนที่ว่าดีใจได้มาพี่ว่าดีใจได้เมื่อบาน
ใจม่วนหลายเนาะพี่น้อง
ดีใจ
บรรยากาศก็ดี
บรรยากาศก็ดี
ดีใจ ได้กลับบ้านแล้วก็ดีใจที่ได้มาเที่ยวเนาะขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจเอฟซีหลายเด้อพี่น้องที่แบบพามาเที่ยวเนาะหรือว่าแบบ
มาเปิดหูเปิดตา
แม่น
เปิดทั้งหูเปิดทั้งตาว่าติ
เปิดเนาะ
เพิ่นว่าคนบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านยังไกลคนบ่ไปหาเรียนบ่มีความรู้สมเพิ่นเว้าอีหลีเนาะ
วันนี้อันเอ้ยแก้วเพิ่นสิมีเรื่องเล่าหลายเด้เนาะ <laughs> แดนอย่าลืมเฮ็ดคลิปเด้อพ่อเมื่อฮอดบ้านเด้อ
คืนนี้คืนนี้ก็ถือน้ำอีกแล้วน้ำร้อนอีกแล้ว
ถึกยัง ถึกแล้วบ่
ถ้าอ่านเนาะกูนี่เพิ่นเข้าไปแล้วก็มันอันนั้น แต่เพิ่นสงสัยเพิ่นไปบิดแล้วมันถึงน้ำร้อนแล้ววะ
เจ็ดอาบน้ำในบ่อนในบ่อนสะโพกนะ
ถ้าเบิ่งเนาะให้อันแดนเพิ่นเฮ็ดคลิปเล่าเรื่องพาแม่ออกบ้านครั้งแรกเนาะเป็นจั่งใด <laughs> หลายพอสมควรเนาะพี่น้อง อ่ะแต่ว่าตอนนี้ทิพย์สิพาพี่น้องไปเบิ่งท้ายรถทิพย์แหน่เนาะ อันนี้ก็คือสภาพหลังรถตอนนี้เนาะพี่น้อง พอดีเครื่องที่นำไปแจกหั้นยังบ่เบิดแล้วก็เลยทางเจ้าของเครื่องเพิ่นก็เลยว่า ให้ทิพย์นำเมื่อแจกหรือว่าเมื่อเฮ็ดกิจกรรมอยู่บ้านเนาะแล้วก็ในนี้ก็ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือโรงสีข้าวเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นโรงสีข้าวขนาดน้อยเนาะซึ่งอันก็มีผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนมาแต่ดนแหละพี่น้อง แต่ว่าหาก็ได้ซื้อเนาะถ้ามีว่าสิซื้อตอนขึ้นเวียงจันทน์กลับลงมาแล้วสิซื้อแต่ว่าฟ้าวมาแรงก็เลยเฮ็ดหยังบ่ทันเนาะ ก็เลยบ่ทันได้ซื้อแต่ว่ามาปากเซพัดพอดีมีก็เลยว่า ซื้อขึ้นไปเลยเนาะ
ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อให้
นี่ก็เป็นเครื่องแม่ที่เพิ่นสิซื้อไปขายต่อ มีเครื่องมีอันน่ะอาหารที่ว่าเพิ่นขายน่าจะเป็นขายส่งเนาะ ตันพาไปซื้อเมื่อวาน แล้วก็อันนี้เป็นของพระอาจารย์เนาะเพิ่นซื้อให้ไปแจกผู้เฒ่าอยู่บ้านเป็นอากตาใส่คำหมากอิหยังประมาณนี้เนาะอ่าตอนนี้บอนที่ทิพย์อยู่นี่คือบอนที่เพิ่นเฮ็ดสำมะโนครัวเนาะพอดีตันเพิ่นเฮ็ดร้านอัดเอกสารอยู่นี่ลืมถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะเมื่อกี้เนาะบ่ได้ถ่าย ตอนนี้กำลังสิไปบอนของการเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะพี่น้องพอดีมาเตรียมเอกสารอยู่นี่
โอ้มาเตรียม
ซึ่งแถวนี้ก็คือถ้าเราไปทางหลังเรานี่ก็คือไปโรงแรมอินทาที่เราพักกันเด้แต่ขึ้นก่อนนะเนาะแล้วก็
บ่จื่อเลยเรานี่
คิดว่าเฮ็ดนั่นนี่แหละเลยนะ
ยังยัง
ยังไปเฮ็ดบ่นั่นอีก
ห่านตันอยู่นี่มาเตรียมข้อมูลอยู่นี่นี่ก็คือทางในตัวเมืองปากเซนั่นเองเนาะพี่น้อง
บ่บ่หลายเนาะติด
แม่นมื้อนี้แบบว่า พระอาจารย์เมื่อแล้วก็ลูกทัวร์เมื่อเงียบเนาะ
เงียบเหงาบ่ม่วนบ่มีผู้ใดอั่น
แม่น
บ่มีไผหัววะ
บ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใดเว้าให้หัวซื่นแต่นอนพร้อม
ไกเก่งเลยนะ
ใจซื่อๆ
สร้างบรรยากาศดีดีเมื่อปะกันแล้ว คือแล้วไปแล้วหนึ่งกิจได้วาง
ข้อเสียของไมค์ไวเลสก็คือเวลาที่มีเสียงรถหรือว่ามีคลื่นรบกวน มันก็จะขาดๆหายๆเนาะพี่น้อง
ตอนนี้อีแม่กับนิสาเพิ่นเข้าไปทางในของการเนาะที่จะเฮ็ดพาสปอร์ตส่วนตอนนี้เฮามันกินข้าวท่าพี่น้อง
เด้อกินข้าวเด้อ
หิวข้าว เก้าโมงปลาย
เติมพลังก่อน
หิวข้าวแต่คืนนี่หมู่เรา
หิวข้าวแต่เมื่อคืนนี่
ตอนเขา
เอ้าคือว่ามื้อวานนี่ก็กินข้าวอยู่
เมื่อคืนแม่งกินกินพิซซ่าเที่ยงหนึ่งเลยอิ่มบ่ไปนอนเพราะว่าอยากข้าว
เออ แดนบ่กินข้าวแดนกินแต่พิซซ่าเนาะเอื้อยหั้นน่ะเอื้อยยังอันกินข้าวอยู่ได้หลังจากกินพิซซ่าแต่ว่าหิวข้าวอยู่เมื่อคืนก็ได้เฮาบ่กิน <laughs> ข้าวเปียกปากเซพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาดยังทันยังทันได้กินแซ่บบ่ไอ้แก้วแซ่บเนาะผักนี่สดขนาด
แซ่บๆ
<laughs> ตอนนี้เนาะพี่น้องหลังจากที่ไปปล่อยทีมงานลงไว้ที่ตลาดดาวเรืองแล้วทิพย์ก็ไปทำธุระส่วนตัวแล้วตอนนี้กำลังกลับมาเนาะเมื่อกี้ว่ากำลังสิขี่รถออกจากปากเซแล้วแม่น้องมิวโทรมาถามพิซซ่าเนาะเมื่อคืนนี้เพิ่นสั่งพิซซ่าให้ซื้อพิซซ่ามาให้กินแหน่เพราะว่าอยู่บ้านทิพย์หั้นบ่มีบ่มีพิซซ่าแล้วก็อยู่ในสะหวันนะเขตก็บ่มีพิซซ่าหนึ่งหนึ่งสองสองอะเนาะแล้วเพิ่นอยากกินพิซซ่าหนึ่งหนึ่งสองสองซึ่งมันมีอยู่ปากเซก็เลยว่าได้กลับเข้ามาในเมืองเพื่อมาซื้อพิซซ่าให้เพิ่นอีก แล้วก็เพิ่นสั่งหัวอาหารไก่แต่ว่าตอนนี้รถบ่มีบ่อนใส่แล้วพี่น้องคือสิได้แต่พิซซ่าอ่ะวันนี้ก็กลับมาห้างในปากเซเนาะเพื่อมาซื้อพิซซ่าอีกไปขึ้นไป เมื่อคืนนี้ทิพย์มาปล่อยนิซ่าไว้นี่เนาะพี่น้อง มาลินเครื่องลิน ได้ลินไล่อันเติบเนาะเมื่อคืนนี้ได้ ตอนนี้ให้ทายอยู่ลุมเนาะพี่น้อง ถ้าขึ้นมาอีกก็สิบ่อยากลงไปอีก ตอนนี้ฮอดหานพิซซ่าแล้วพี่น้อง สิขอตัวไปสั่งพิซซ่าก่อน
แม่ม่านบ่ได้มาเนาะ แล้วก็มีเวลาเบิ่ง Facebook เนาะ เห็นหยังก็อยากเนาะ อันนี้ก็เพิ่นบอกว่าอยากกินพิซซ่า ขนาดออกสิเมือบ้านแล้วก็ยังกลับเข้ามาในเมืองเพื่อมาซื้อให้เพิ่น
ตอนนี้ซื้อพิซซ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังสิเดินทางเมื่อบาทแล้วเนาะวันนี้ <laughs> คือสิบ่ได้แวะซะเลยวันนี้
ในการเดินทางแต่ละครั้งส่วนหลายทิพย์จะได้ขับรถเองคนเดียวเนื่องจากว่าทีมงานที่ไปนำแม่นขับรถบ่เป็น ซึ่งผ่านมาเคยสอนให้แดนแต่ว่าบ่ได้สอนอย่างต่อเนื่องเนาะก็คือสิลืมไปแล้ว แล้วก็สำหรับคนอื่นๆก็ว่าสิสอนให้แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้จัดแจงเวลาที่จะสอนได้ต่อเนื่อง ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้จากที่ทิพย์ขับรถจากเวียงจันทน์มาฮอดปากเซแล้วก็กลับจากปากเซมาฮอดแขวงสะหวันนะเขตไล่รวมๆแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเนาะซึ่งก็ได้ขับเองคนเดียว แล้วก็ในการเดินทางจากปากเซมาสะหวันนะเขตนี่ก็คือใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมง ออกจากปากเซ สิบสองโมงครึ่งแล้วก็ฮอดบ้านพอดีสี่โมงครึ่งแต่ก็ได้ไปจอดที่ตลาดก่อนเนาะก่อนที่จะมาฮอดบ้านค่าลงไปหั้นแม่นใช้เวลาสี่ชั่วโมงเนาะระยะทางก็ประมาณสองร้อยสิบหกหรือว่าสองร้อยปลายต้นๆ
แต่ ตอนนี้มาฮอดเฮือนสะแดนแล้วพี่น้องแต่ว่าเครื่องเพิ่นนะคือสิเอาลงบ่ได้เนาะเพราะว่า
โอ้ยอยากลงก็ก็ลงมาเลยอยากไปน้ำลัง
เอออันมันสิไปน้ำลัง
มันอยู่นำผืนเนาะ ก็เลยว่าต้องไปเอาเครื่อง
เสือรถ
ก็อยากไปหาผัวมันก่อนเหรอ
อยู่เฮือน
ว่า เสือรถจักรไปน้ำลัง
ฮอดเฮือนแล้วนิซ่าใช้เฮือนนะนิซ่า ซ่า แพนด้าเห็นแล้วพี่น้องพุ่นโอ้
แพนด้ามาหลับแล้วโอ้ย
มาเลย มาเลยพุ่น
แล้วมาเลย
พุ่น เออแพนด้า มา
ได้ด้า
พุ่น
ด้า
มาเลย มามาเห็นลายเหมือนกันเนาะพี่น้อง อืมมาเลย
ด้า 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 ด้า
มาเลย มาเลย <laughs> มันลันเลย นิซ่าเอิญ
มาเมื่อเมื่อรัดเลย
มาเลยมาข้างในวันนี้เอา
นั่นนั่นเก่ากองหมดเลย
อุ้ยมาเลย <laughs> แพนด้าไอ้ ปักดานี่ อัน แพนด้านี่เฮ้ยด้า เออบ่เห็นกันลายมือนะด้าเนาะ ฮะ มาใช่เลยฮะมาด่า มาใช่เลยนี่ฮะ ฮะ มาใช่เลยนี่ฮะ
มาใช่เลย
มาด่าเงินนะ
อยาก
น่ะมักด่านี่ เอ้ย ด่า ฮะ
มัน
อืม
ตา แม่มันเดิน
นาง นี่ลงมา ลงมา
นี่พี่ชา
ลงมา อ่ะ มืดอะ
อะไรพี่ชา
เอ้ยได้พิซซ่า
ไหนพี่ชานี่ว่า
นี่ว่า
ต้องลินเลย ต้องลินเพ่นเพ่นว้าวด้ามแล้ว
งามเด้อ
นี่แม่พี่ชา
ได้อันนี้ความหักนั้น
ไอ้นี่มามา
มามา
ว้าว
ว้าว
ป้าซุปเปอร์แมนถูก
จ้าไม่ได้
นี่คือ
มีมี
ว่า
ว้าว
อะไรมีแนวเซอร์ไพรส์ในใช่แนวเซอร์ไพรส์
เสื้อไผ่ครับ
แม่นี่ห้องอันนี้ให้แม่ ไอ้พ่อไป ไอ้พ่อไอ้พ่อนี่พี่ชา
อันนี้พิซซ่าฮะ มันจะคิดเป็นบ่ผมบ่เคยกินจะเสือ
ไอ้พ่อนี่ห้าเอามาให้
ฮะ
เอามาให้
แต่สิกินเป็นกว่าแต่ใช้แนวผักพอซะนะ
นี่พี่ชา
เอาเพราะว่าปิ้งแบะได้สะให้ปิ้งแบะ
อุ้ยว่าไง
ได้พอจ้ะ เวลาหันมาแต่ใช้
เอาพ่อดีใจ
ใครก็สื่อ
เด้อ
ไปซื้อ
ไปสื่อ เอา
เอา
มันน่าชื่อให้พอ
ก็นั่งซื้อเดี๋ยวว่ากล้องลูกสื่อจะได้สักกล้องลูกสื่อไม่พอ
อันนี้
แน่
นี่พอเอา
ไม่ได้กินซ้ำมา
ให้พอกิน นี่พอเอาพอ
กินเป็น จับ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 มันจะตกเบิ้งเอาไปนะ
แม่ บังเลยให้ไป
อาโคงยังโมมาบ่อาโคง
เอาพอเห็ดอะไร
เห็นไหม เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เลยประกองไหม
โอ้ โอ้ นี่ ทุบ
อันนี้ อ้าว
เอาใส่ก่อนบ่
อะไรนี่ อะไรนี่ นี่
เออนี่มันคือรู้จักบ่
เขามีลายสุดเลยเขา อะไรของลีลาย
เอามาแต่ไส
เต็มเว้ย โอ้ บ้า เริ่มเนาะ
งามเนาะ
ค่ะดีอาจารย์อะไรอย่าง เอ๊ะจ้า
อีซ่าว่าเจ้าปลาแก้วออกแต่หูปนี่
<laughs> ใช้หูบเสียปลาแก้วฮะ
ถ้าหูปนี่ให้ปลาแก้วเมื่อติดเทือนบ่หรือว่าได้ได้
รูปนะใช่ อะไร ปลาแก้วเอาหมดแล้วหูปมันเงี้ยแล้ว
ฮะ เราเสียเมื่อเฮือนแล้วได้
ว้าเกือบสนหยองบ่นี่ฮะ
ใช้เบิ่งแหน่หูบฮะ เบิ่งจ้า
งามอยู่คือสู้จะไปถ่ายแต่ก่อนคือว่ามั่วๆงามอยู่ไหนสวย
อืม
เจ้าไปถ่ายผู้เดียวว่าจ้า
ก็จะมาได้สุดงามมาเลยนี่
พ่อ
ให้สื่อให้
อันนะ
ให้
ใช่เหรอ
ให้สื่อให้
ไพ่บ่ะ
<laughs> ไผสื่อ
ให้สื่อ ลองตาบ่
ไผสื่อ
ป้า
ลงใต้ช้าง
ลองตาซะ
ลงใต้ยังสื่อฮะ
ก็
ลงใต้ยัง
แค่
สื่อเพิ่นว่าจะได้เกาะ
จะมางามมาเลยสุดขอบใจเพิ่นอยู่บ่ หึ
ขอบคุณนะวะ
ขอบคุณหลายๆดีพ่อดีแม่นี่
ทียัง ทียัง
เบิ่งหูเบิ่งพอเบิ่ง เป็นได้จังอยากเอาปลาแก้วออก
นี่พ่อเฮา
เออเป็นได้จังอยากเอาปลาแก้วออกแต่นี่ฮะ
เออปากแกนะบุงอ่ะ
<laughs>
นี่เลยดอย
ปลาแก้วบ่
ปลาแก้ว <laughs> มือแก้ว
แก้วบ่งามแล้วมันสิเอาออก
พ่อชื่ออะไรอย่าง
ไปไปหาเอามันก่อน
คอยขายเดี๋ยวบ่อาหารนะบ้อง เพราะว่าเก็บเอา
ไป
ผู้หนึงยังมาอยู่
เขามันลุกบ่ บ่ได้เก็บบ่มันมื้อนี้บ่
นี่ข้านาเอื้อย
ตอนนี้มาฮอดบ้านขนเครื่องลงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องจักมื้อเข้าไปแดน
หกหมื่น
หกมื้อแม่นบ่
แม่นบ่หกหมื่นแม่นหกหมื่น
หกมื้อเนาะเข้าไปวันที่เก้าเนาะ
วันที่เก้าวันที่สิบหกบ่
วันที่เก้ามื้อนี้วันที่หยัง
มื้อนี้วันที่สิบสี่บ่สิบสี่หรือสิบสาม
<laughs> น่าจะน่าจะสิบสี่มั้งอ่าน่าจะสิบสี่นั่นแหละมื้อนี้เนาะ
สิบเก้าพุธ <laughs> เก้าพุธสิบพฤหัสสิบเอ็ดศุกร์
สิบสองเสาร์
สิบเอ็ดเสาร์สิบสองอาทิตย์สิบสามจันทร์
หืมเท่าไหร่ก็
เก้าพุธ
เก้าพุธเอาตัวไหนจังสิพุธนี่พุธเออเก้า
<laughs> เก้าพุธ
เออ
สิบพฤหัส
สิบเอ็ดศุกร์
สิบเอ็ดศุกร์
สิบสองเสาร์
สิบสองเสาร์สิบสามอาทิตย์สิบสี่จันทร์เออ
สิบสามอาทิตย์สิบสี่จันทร์แหน่
สิบสี่
สิบสี่มื้อไอ้หกมื้อเนาะแม่นบ่เอา
<laughs> ลืมแล้ว
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เออหกมื้อ
หกมื้อห้าคืนเนาะพี่น้องที่เดินทางไปเนาะ
อ่ะถามมันคือตี
ก็ได้ กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันมันมีอันอันนั้นได้มันโฟกัสบ่ได้มันมีอันนี้พอดีเป็นหกมื้อห้าคืนเนาะของการเดินทาง หรือว่าเป็นการเดินทางตั้งแต่วันที่สิบแปดเดือนเดือนแปดจนมาฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเป็นเวลาสองเดือนกว่าหากาจบทริปเนาะ <laughs> ถ้าจบธรรมดาจบตั้งแต่ตอนไอ้แพ้วเมื่อไปทริปหนึ่งแล้วแล้วก็แต่ว่ามันต่อกันเลยเนาะการเดินทางจนมาฮอดมื้อนี้ก็พอดีแล้วเนาะพี่น้องก็ไปนำกันหลายคนเนาะ <laughs> อ่า
เดี๋ยวไปหมดคู่คน
เป็นจั่งใดรู้สึกจั่งใดที่ได้เดินทาง
รู้สึกม่วนแล้วก็เมื่อยแหน่แต่ว่าเมื่อยก็เมื่อยบ่หลายแต่ว่าม่วนหลายกว่านะแบบอยากไปเห็นสิ่งใหม่ๆเนาะมันก็มีเรื่องราวหลายอย่างนะพี่น้องแบบที่น่าจดจำเนาะ
เป็นหยังก็ไอ้แก้วอิหยังก็
ฮะ
คืนที่หนึ่งเป็นจั่งใดเกาะไฟดับเนาะห้องไอ้แก้ว
วันที่หนึ่งไฟดับ
ไฟดับบ่มีไฟที่แท้เพิ่นบ่ได้เสียบก๊าซ
บ่ได้เสียบการ์ดเนาะไขประตูห้องเขาไปแล้วก็ไปปั่นในตู้
มื้อที่
ไผคือบ่หุ้งว่ะ
ไฟคือบ่หุง
สอง
ตอนนั้นนอนอยู่ปากซอง
อาน้ำร้อน <laughs> อาน้ำร้อนแล้วก็
ซองมา ซองมาแม่นน้ำร้อนวะ
อาน้ำร้อนเอออาน้ำร้อนหรืออาน้ำเย็นแล้วออก
ซอง
แม่นอาบน้ำเย็นอาบน้ำเย็น
มาแล้วเปิดแอร์
ตะมิดเอออาบน้ำเย็นเนาะพออยู่โรงแรมภูเทวดาคือกันออกมาแล้วอาบน้ำเย็นเอ้
หนาว
หนาว
ถึกแอ
บัดนี้อันทิพย์เขาไปห้องเนาะเขาไปตัดวิดีโออยู่ห้องแดนป้าจนสั่นเพิ่นใส่สิบหกองศาเพิ่นว่า
หวยคิดว่าบิ๊กพอยมันสิคอยเนาะบ่เคยมีแอร์
แห้งจนสั่นแต่ๆไอ้แก้วนอนจิกหัวจิกตีนเนาะมื้อนั้นเขาไปบัดนี้อันต่อมาเป็นหยังก็
น้ำร้อนลวกเอาน้ำอุ่น
อ่าสำหรับคืนคืนนั้นเนาะมื้อเท่านั้นบัดนี้ต่อมาเนาะย้ายมานอนโรงแรมปากเซเนาะน้ำร้อนลวกเนาะเพราะว่ามันเป็นกอกผสมเด้
อืม
<laughs> บ่ฮ้อนบ่เป็นเนาะ
มันบ่เป็น
อ่า
ปั๊บมาได้ก็ยังหอนปั๊บมาได้ก็ยังหอนอยู่
เออ แล้วก็อันแล้วอ่า
สามแล้วก็สามเข้าห้องบ่ได้
เออทำอีถ้าเข้าห้องบ่ได้ก่อนจึงมาอาบน้ำร้อนนี่แม่น
บ่ บ่เข้าห้องบ่ได้มื้อที่สอง
เออเออแม่นมันยัง
มื้อที่สองมื้อที่หนึ่งเขาเพิ่นไปส่งเด้
บ่แม่นอันอันนั้นน้ำร้อนแล้วก็ต่อมาแบบอันบ่มีผ้าเช็ดตีนตัวใครแต่บ่เอาผ้าเช็ดตีนมาเช็ดหน้าเพราะว่าอยู่ในโรงแรมเขาสิแบบว่าเอาพับไว้เนาะบัดยามสิใส่แล้วก็เอาลงมาใส่
เออ มา
บ่ฮู้ว่ามีอัน
เออว่าห้องเราคือบ่มีผ้าเช็ดตีนวะที่แท้ว่า
<laughs> ผ้าเช็ดตีน เออ
เขาเจ้าป้าอยู่ในบอนอัน
ที่แท้
อ่า
บน
ปานอาหารเนาะคิดว่าแพ้แบบเขาเจ้าไว้เช็ดเวรเวลาเขาเจ้ามาทำความสะอาดคิดไว้จั่งซั้น
บัดนี้ต่อมาเป็นหยัง
แล้วก็ต่อมาก็คือ
แอร์ปิด
บ่เข้าห้องบ่ได้ก่อน
ก็แม่ บ่อ่ะแม่นบ่
มื้อที่สองเออ
อ่าบัดนี้มื้อมื้อที่สองเนาะโรงแรมเก่าอยู่ที่ปากเซเข้าห้องบ่ได้
เราบ่รู้ว่าเอื้อยทิพย์สินอนอีกคืนที่สองนะหั้นเนาะเราก็เลยว่าขนเครื่องออกหมดเลยเนาะแล้วก็เพิ่นไปทำความสะอาดแล้วก็
เขาเปลี่ยนการ์ด
เขาเปลี่ยนการ์ดใหม่เนาะพี่น้อง
คืนที่สองสิเข้าห้องเข้าบ่ได้
แล้วก็เข้าไปเปิดแอร์แล้วก็แมวปั๊บขึ้นดูแอร์ค่ะว่ามันคือบ่เย็นอีหลีว่ะไปบีบนะไปบีบปุ่มปิดแล้วก็บ่รู้อันเปิดแล้วก็โทรมาถามไอ้ทิพย์อีก
อ่า เปิดโทรมาอีก มีแต่เรื่องเราแล้วก็อีหยังอีกมัน
หมด
ลิฟต์ก็เข้าบ่เป็น <laughs> อันนี้ก็
ลิฟต์เข้าบ่เป็น
ตกใจ
อันนี้สำหรับทางเราเนาะพี่น้องแต่ว่าสำหรับทางอันลูกทัวร์ของพระอาจารย์คนอื่นก็อันบ่รู้ว่าเพิ่นสิมีเรื่องเล่าจั่งใดแหน่แต่ว่าก็คือสิบ่แบบเราเนาะแต่สิมีแบบว่าเรื่องการเดินทางมื้อนั้นที่ขี้ฝุ่นเต็มอะเนาะ
พอซุเพิ่น แม่นที่เดียวให้พอซุเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เพิ่นหาก็ได้ออกแต่บ้านเนาะแต่ก็บ่เคยมีแบบซี้นะแบบบ่เคยมีแอร์ก็บ่รู้นะพี่น้องเคยใช้แต่พัดลมเนาะหนึ่งสองสามจั่งซี้พัดลมก็ดี
อืม อ่า แล้วก็อันไปปากเซในครั้งนี้เนาะก็ถือว่าได้ต้อนรับพระอาจารย์ ไปพาเพิ่นไปเฮ็ดกิจกรรมบ่ฮู้ว่าพาไปหรือไปนำเพิ่นเนาะแต่ว่าทิพย์เป็นคนขับรถเนาะ <laughs> ก็สิแม่นพาเพิ่นไปเนาะ
อืม
อ่าก็ถือว่าสำเร็จภารกิจตามที่ได้ตั้งใจไว้แล้วเนาะ
แล้วก็มาฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้
แม่นแล้วก็มามาเทื่อนี้ไปปากเซเทื่อนี้ก็ได้ธงสีขาวมานำเพราะว่าคิดว่าสิซื้อตั้งแต่ตอนขึ้นไปเวียง ขึ้นไปก็ฟ้าวลงมาก็ฟ้าวลงมานี่พอดีอันมาบ่ได้อยู่เลยนะข้ามแต่ไทยมาวันที่เจ็ดแล้วก็ลงมาเลยบ่ได้บ่ได้มาทางอุดรคิดว่ามาทางอุดรแล้วไปซื้ออยู่อุดรแล้วเอาขนส่งข้ามมาประมาณนี้ แต่ว่าผิดแผนเนาะทิพย์มาเครื่องก็เลยซื้อบ่ได้หากำลังไปซื้ออยู่ปากเซมา แต่ว่าสวรรค์บ่บ่มีติบ่เห็นเนาะ
อืม
ธงสีขาวบ่มีเนาะอ่า แล้วก็ได้พาแม่ไปเฮ็ดพาสปอร์ตนำเนาะอยู่ปากเซพอดีให้ตันเพิ่นพาไปเฮ็ดเพราะว่าตันเพิ่นรับแล่นพาสปอร์ตเนาะสำหรับ เอฟ ซี คนลาวถ้าอยากแล่นพาสปอร์ตก็สามารถติดต่อหาตันได้เนาะเพิ่นรับอ่านี่ก็คือทริปการเดินทางเนาะหกมื้อห้าคืนของเราเนาะไอ้แก้วไปใหม่อยู่บ่
อืม ไปไป
ไปไป
ตั้งโต๊ะใหม่ก่อนเพอกำลัง
อ่า
บ่คันไปนี่จะอยากไปในแบบที่เราไปอีกไปนี่บ่ไปธนาจะอยากไปลิ้นตัวใดแหม
เจ็บแอว ตัวได้ก็ได้
ไปอยู่บ่เซพะ
ไปไปอย่าไปโต๊ะอันมีกี่ฝุ่นนะนะ <laughs> มันกลุ่มก้นกลุ่ม
คักแน่เนาะเพิ่นนั่งคิดเขา
คักเลย
คัน
แม่น
สามารถไปเบิ่ง
แบบไปแบบสบายสบายมันก็สิบ่ได้พื้นมันก็สิเมื่อยเฮ็ดจั่งซี้แล้วมันจั่งม่วนมันจั่งบ่ได้นอน
แม่น
แม่น
อืมนั่นแหละเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะมาอัปมาอัปเดตบ่มาเว้ากันในไลฟ์สดอีกเทื่อหนึ่งเนาะมื้อเบิ่งว่างๆก่อนแล้วจึงจัดเวลาไลฟ์สดเนาะอันนี้ก็คือเป็นทริปการเดินทางแล้วก็นอกจากนี้เนาะตอนที่อยู่ไทยก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะจากอ่าแม่เจียมใจแล้วก็พระอาจารย์ดวงแล้วก็พระอาจารย์สามารถที่ที่เพิ่นมาเนาะแล้วก็มีหลวงตาเล็กเนาะที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นก็เข้ามาหาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็มีแฟนคลับท่านอื่นๆเนาะก็ติดต่อมาหาเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าอืมไปเทื่อนี้มันก็สิแบบบ่สะดวกปานใดเพราะมีแขกไปนำแล้วก็อีกอย่างก็เวลาน้อยเนาะก็เลยแบบว่าบ่ทันได้เจอไผแต่ก็ขอบคุณแม่เจียมใจแล้วก็ขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็พี่ฟักฟ้าเนาะที่ว่าเป็นไกด์พาเราไป
วันพุธวันอาทิตย์บ่
<laughs> เนาะก็บ่เรียกร้องค่าใช้จ่ายอิงตามที่ให้เท่าใดก็เท่านั้นเนาะแล้วก็ เอฟ ซี คนอื่นๆที่ support อยู่เบื้องหลังเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ <laughs> ยังบ่ทันได้ขอบคุณเพิ่นมาแล้วก็ขอบคุณอัน เอฟ ซี ที่มาจากต่างประเทศเนาะที่ว่าอยากเจอทิพย์เนาะแต่ว่าก็เวลาบ่หลายเนาะอ่าก็เลยได้เจอกันน้อยเดียวเนาะอืมขอบใจหลายๆเนาะที่ติดตามผลงานตลอดมาเนาะก็อันถ้าแบบโอกาสหน้าเนาะเวลาตรงกันเนาะก็อาจจะได้แบบไปเที่ยวไปหยังนำกันเนาะเทื่อนี้มาก็เดี๋ยวเจอน้อยเดียวก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะ เอฟ ซี บางท่านก็เพิ่นก็เดินทางกลับต่างประเทศแล้วเนาะก็คือสิบ่ได้เจอกันอ่ะก็อันนี้ก็คือเป็นแผนหรือว่าเป็นสรุปการเดินทางของทิพย์ในตลอดสองเดือนที่ผ่านมาแล้วก็การเดินทางครั้งนี้ด้วยเนาะพี่น้องก็สำเร็จไปด้วยดีอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเฮาเรื่อยมาเนาะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปโดนๆเด้อพี่น้องก็สิพยายามเฮ็ดคลิปเฮ็ดกิจกรรมคือเก่าเนาะอ่ะผ่านมา <laughs> ห่างหายจากงานกิจกรรมแต่ว่าบ่ได้หายไปไสเนาะพี่น้องคือ
ไปเที่ยว
การเดินทางมันเฮ็ดงานกิจกรรมพร้อมกันบ่ได้เนาะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็สำเร็จภารกิจการเดินทางแล้วก็สิมาเฮ็ดกิจกรรมปกติเฮาคือเก่าเนาะถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี
แม่น